สวัสดีครับ สวัสดีพ่อลุงแม่ป้าเอ้ยอานาสาวสวัสดีทางอีพ่ออีแม่ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้อยู่ไทยอยู่นอกผู้ไกลไปไกลมาผู้ตีลังกาผ่าน มื้อนี้ Ya Me Hey มอบทุนให้กับ น้องๆนักเรียนตำบลว่าทองนะครับ ซึ่ง มี กติกาง่ายๆคือวาดรูปส่งเข้าประกวดงานบุญปั้นข้าวจี่ครั้งที่สิบวัดป่าบ้านโป่งสังตำบลว่าทองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น มี หลายโรงเรียนครับเฮามาเบิ่งโรงเรียนแรกสากลนะครับอยากให้เบิ่งโอ้ซุมื้อนี้เด็กน้อยเขาวาดรูปงามเด้ นะครับโรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยานะ เอาเสียงรายชื่อไปก่อนนะครับ นะคุณครูคัดมาให้แล้วนะครับอันดับหนึ่ง สอง สามนะเดี๋ยวไปมอบทุนที่งานบุญปั้นข้าวจี่นะครับ อ่า งานบุญปั้นข้าวจี่ที่วัดป่าบ้านโป่งสังวันที่สิบห้านะครับวันอาทิตย์ที่อุ้ยสวยงามมากนะครับสีสันสดใส นี่ปั้นข้าวจี่อันบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ นะอันนี้จะเป็นปปสี่ถึงปหกนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นปหนึ่งถึงปสามนะครับบุญปั้นข้าวจี่ นะงามบ่งามเนาะตั้งแต่สมัยเฮานี่วาดภูเขากับพระอาทิตย์ กับไร่นาเถียงนาน้อยนะครับดูสิ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก นะ อ่า ตอนนี้ผมเรียนอยู่ผมก็ได้ทุนอยู่นะครับ ทุน การศึกษา ได้ทุกโรงเรียนไปโรงเรียนใดก็ได้ทุน นะ ก็เลย อ่ามี ความตั้งใจว่าถ้ามื้อหนึ่งเรามีโอกาสได้ มอบทุนการศึกษาก็คงจะส่งต่อให้ น้องๆนักเรียนนักศึกษานี่สวยนะ นี่ข้าวจี่ มีมีคำขวัญพร้อมมีคำขวัญพร้อมข้าวจี่หอมกรุ่นอิ่มบุญงามเสริมพุทธ ธรรมสืบสานประเพณีนี่ ดูสิโอ้โฮสวยมากเลยครับ สวยมากนะข้าวจี่หอมกรุ่น อิ่มอุ่นบุญงามเสริมพุทธธรรมสืบสานประเพณีโอเค จากโรงเรียนห้วยบงนะครับ วันที่ สิบห้า เราจะมอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนนะครับจาก Ya Me Hey ครับ ผมเป็นคนมอบทุนครับ อ่า โอ้สวยไหมสวยนะครับ นี่น้อมจิต วัน มะคะปั้นข้าวจี่ถวายพุทธศรัทธาบริสุทธิ์สืบสานประเพณีโอ้หลายคน สวยนะสีสันสดใส นะครับ สีสันสดใส จากหนองผักแว่นโป่งสังวิทยานะครับดูผลงานเต็มๆของ น้องๆเด็กนักเรียนได้ที่วัดป่าบ้านโป่งสัง วันที่สิบห้ากุมภานี้นะครับวันอาทิตย์ไปเที่ยวงานบุญ เด้อพี่น้องเด้อนะครับก็จะมีการมอบทุนสำหรับ น้องๆนักเรียนที่ส่งภาพเข้ามาประกวดงานบุญปั้นข้าวจี่นะครับสวยนะสวยสวยมาก นะครับสวยมากนะครับ นี่ โอ้ โอเค นะ ถัดไป อันนี้ อันนี้ปหนึ่งถึงปสามปสี่ปห้าปหกโอเค ให้ดูคร่าวๆนะครับอ่า เดี๋ยววันที่สิบสามดู เต็มๆที่บอร์ดโชว์ผลงานบอร์ด อ่าที่หน้างานนะครับอันนี้จะเป็นปหนึ่งถึงปสามเดี๋ยวนะ ของโรงเรียน บ้านว่าทองนะครับ นี่บุญปั้นข้าวจี น่ารักมากครับ สวยนะ เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา รวมพลังศรัทธาในวันบุญปั้นข้าวจีนะครับ นี่เป็นไดจีเขา นะครับจีเขาโอ้ สุดยอดมาก อ่ะสุดยอดมาก โอเคโอ้นี่แผ่นใหญ่เลยแผ่นใหญ่กว่าชาวบ้านเลยเนี่ย เออ บ้านหว่าทองครับโอ้ผลงานสวย นะ นี่ งานบุญปั้นข้าวจี่มีแจก ทุนการศึกษาครับจาก ช่อง Ya Me Hey ครับมอบทุนการศึกษาให้ เด็กๆนักเรียนครับตำบลว่าทองนะ สวยครับ สวยนะครับ โอ้แผ่นใหญ่ โอเค อ่ะ ขอให้ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาแล้วก็จบออกมาเป็น คนดีช่วยเหลือสังคม แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็มีการประกวด ร้องเพลงด้วยนะครับผมเป็นกรรมการด้วยนะครับประกวดร้องเพลงนะครับก็มีทุนการศึกษาให้สำหรับผู้ที่ อ่ามักแสดงออกโชว์ นักร้องนะครับก็สมัครได้ที่หน้างานแล้วก็ส่ง ป้ายเสียงส่งอ่า ดนตรีส่งดนตรีไว้วันเสาร์เราก็สิได้ ซ้อมละเราสิได้ เตรียมงานวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ช่วงจี่ข้าวจี่ช่วงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด สิบสองโมงก็จะได้แข่ง ร้องเพลงนะครับอ่ะ สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวอยากไปชมอยากไปเอาบุญปั้นข้าวจี่นำกันนะครับก็ เชิญไปที่วัดป่าบ้านโป่งสังตำบลว่าทองอำเภอเวียงจังหวัดขอนแก่น วัดป่าบ้านโป่งสังก็เริ่มตั้งแต่เช้าครับจนถึงช่วงบ่าย นะครับเออไปกินบุญข้าวจี่นำกันเลยแล้วก็โรงทาน Ya Me Hey นะครับมีประมาณ สาม สี่ ห้าอูหลายเฉพาะสาย Ya Me Hey ก็มีสามโรงทานนะครับแล้ว เอฟ ซี เข้ามาเพิ่มอีกก็น่าจะเยอะอยู่นะครับน่าจะเยอะอยู่เกือบสิบโรงทานพุ่นละติเหออนุโมทนาสาธุเด้อ เอฟ ซี เด้อพอกันวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์วัดป่าบ้านโป่งสังบุญปั้นข้าวจี่ใหญ่วันอาทิตย์ที่สิบห้าเด้อครับเด้ออนุโมทนาสาธุครับ